ลำดับต่อไปท่านจะได้ทราบในเรื่องของ ลักษณะเด่นของเงาะโรงเรียนนาสารที่เป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้งในส่วนของสถานการณ์ผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับ รับทราบได้จากท่านเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสมนึก เหมมณีเรียนเชิญครับ
ครับ ครับจุดเด่นของเงาะโรงเรียนนาสารครับคือถ้าเรามองลักษณะของสีนะสันก็ เป็นสีสันที่สวยงามมาก เห็นแล้วก็อยากรับประทาน นี่จุดเด่น แล้วก็ถ้าเราปอกดูนะจะมีกลิ่นหอม นะพอปอกเสร็จจะมีกลิ่นหอมเข้ามานะถ้าเรารับประทาน จะมีความอร่อย หวานและก็กรอบคือลักษณะเด่นของเงาะโรงเรียนนาสาร นี้ คือจุดเด่นที่สรุปว่าเงาะโรงเรียนนาสารนั้นมีจุดเด่นคือหอม กรอบ ร่อน หวาน อร่อยนะคือลักษณะสี่อย่าง แต่อย่างไรก็ตามนะอยากเรียนเชิญ อยากเรียนสื่อมวลชนว่าเงาะโรงเรียนนาสารนั้นต่างกับเงาะที่อื่นอยู่สองสามประการ ประการที่หนึ่งคือความหอม หอมนี่จะหอมกว่าเงาะที่อื่นนะถ้าบอกแล้วจะหอมกว่าที่อื่น ประการที่สองเนื้อไม่แฉะ นะเนื้อไม่แฉะเนื้อจะแห้ง และก็ไม่ฉ่ำน้ำไม่ฉ่ำน้ำเหตุผลที่ไม่ฉ่ำน้ำเนื้อแห้งเพราะว่า อำเภอนาสารนั้นมีแร่อยู่ชนิดหนึ่ง คือแร่ยิปซัม นะจะมีมากมายที่นั่น ให้ที่จังหวัดอื่นก็จะไม่ค่อยมีนะและก็แร่แร่ยิปซัมตัวนี้จะทำให้เนื้อของผลไม้จะแห้ง ทำให้ เงาะนี่นาสารเนื้อแห้งไม่ฉ่ำน้ำนี่ลักษณะที่เงาะที่อื่นจะ ฉ่ำน้ำแต่เงาะนาสารจะไม่ฉ่ำคือลักษณะเด่นของเงาะนาสารนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมอันนี้ ทีนี้เรามามองถึงสถานการณ์ของเงาะ โรงเรียนนาสารของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานั้น มีการปลูกเงาะนะถ้าพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ สามหมื่นสามพันสองร้อยสิบหก ไร่นะที่ให้ผลแล้ว สามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบห้า ไร่ และอำเภอที่ปลูกมากที่สุดคืออำเภอนาสาร มีพื้นที่ปลูกก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ไร่ และอำเภอต่อมาคืออำเภอกาญจนดิษฐ์ ก็มี สองพัน หกสิบเจ็ด ไร่ และอำเภอต่อมาคืออำเภอเวียงสะ ก็ สองพันสองร้อย สี่สิบสอง ไร่ และก็สุดท้ายคืออำเภอบ้านนาเดิม สองพันห้าสิบสาม ไร่ ซึ่งพื้นที่ ส่วนใหญ่ ก็ปลูกกันมานานแสนนาน แต่ถ้าเรามามองสถานการณ์ในขณะนี้ว่าในปีนี้ ผลผลิตเงาะนาสารนี่จะลดลง เหตุผลที่ลดลงก็เพราะว่าเนื่องจากว่าประสบภัยแล้งเป็นเวลานานพอสมควร ทำให้เงาะนาสารนี่ออกช้ากว่าปกติ และก็ประกอบกับหลังจาก ประสบแล้งเสร็จฝนก็ตกไม่สม่ำเสมอ เลยทำให้เงาะนาสารนี่จะออกเป็นสามรุ่นด้วยกัน ขณะนี้ออกไปแล้วหนึ่งรุ่น และก็เก็บเกี่ยวไปแล้วในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคม ซึ่งเก็บไปแล้วนี่ประมาณผลผลิตประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตันไปแล้ว ก็ประมาณแต่ไม่มาก ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปลายกรกฎาคมช่วงนี้ และไปถึงเดือนสิงหาจะออกเยอะมากนะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บังเอิญมันก็ตรงกับงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองสุราษฎร์ และงานเงาะโรงเรียนบ้านนาสารด้วยนะช่วงนี้จะออกเยอะ เราคิดว่านี่ปริมาณผลผลิตนี่จะออกนี่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ตัน ห้าพันแปดร้อย ตัน ซึ่งเราคิดว่าในขณะนี้ส่วนราคา ราคาในช่วงแรกนะ ช่วงแรกที่ในเดือนมิถุนาราคาไม่แพงมากนัก ราคาทั่วไปก็ประมาณ สามสิบห้า บาท เหตุผลที่ สามสิบห้า บาท เพราะว่า เพราะที่จันทบุรีก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่เลยราคาไม่มาก ไม่สูงมาก แต่ในขณะนี้ เงาะบ้านนาสารนี่ราคาสูงเป็นพิเศษเลย อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท เหมือนท่านผู้ว่าบอกว่า สามกิโลร้อยแล้วนะ สามกิโลสองร้อยนะ สามกิโลสองร้อยครับ อันนี้เป็น เป็น เป็นราคาที่ดีมาก ที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ เหตุผลเพราะว่าเงาะจะออกทยอยออกมากนะ คือธรรมดาเงาะจะออกไปช่วงจะพีคอยู่ช่วงเดียว ก็ประมาณหนึ่งเดือนแค่นั้น แต่ปีนี้แปลก มันจะออกตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนกันยา สี่เดือนด้วยกัน ทำให้ราคาดีประกอบกับ ผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นลองกองผลผลิตก็จะลดลง ทำให้ราคาปีนี้ คงไม่มีปัญหาเรื่องการตลาด ในส่วนของ ราคา ซึ่งขณะนี้เราเองสำนักงานเกษตรจังหวัดเองเราก็ได้มีการติดตามนะ ประเมินประมาณการผลผลิตอยู่เป็นช่วงๆเป็นเวลา ซึ่งเรากำหนดไว้จะมีการประมาณผลผลิตอยู่สามช่วงด้วยกัน ซึ่งขณะนี้เราประมาณไปแล้วสองช่วง ยังอีกอีกช่วง ก็เราให้สำนักงานเกษตรอำเภอ นะ ประมาณผลผลิต แล้วก็ แล้วประมาณผลผลิตที่จำหน่ายไปแล้วเท่าไหร่ ก็รายงานให้จังหวัดทราบทุกเดือนในซึ่งในขณะนี้ ในส่วนของการดำเนินการนั้นในเรื่องของคุณภาพ เพราะนาสารเป็น เป็นเป็นเงาะที่ขึ้นชื่อนะของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราก็จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงคุณภาพของเงาะนาสารนี่ให้มีคุณภาพดี เราก็ใช้วิธีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรในตำบลบ้านนาสารนั้นได้รวมกลุ่มกันทำเป็นแปลงใหญ่นะแปลงใหญ่ แปลงใหญ่คือขณะนี้ได้รวบรวมเกษตรกร ผลิตเงาะเพื่อต้องการให้ได้คุณภาพเป็นแปลงใหญ่ มีเกษตรกรที่เข้าร่วมทั้งสิ้นก็หนึ่งร้อยสิบห้าราย แล้วก็ในพื้นที่ทั้งหมดก็เก้าร้อยแปดสิบสามไร่ ซึ่งเราคาดว่าผลผลิตของเงาะนาสารที่ในแปลงใหญ่นี้จะออกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัน ซึ่งขณะนี้ก็ทยอยออกไป แต่คิดว่าในส่วนที่เราปรับปรุงคุณภาพนี้ เราก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพ โดยให้เกษตรกรทั้งหนึ่งร้อยสิบห้ารายนี้ ผลิตเงาะที่มีคุณภาพโดยให้ผ่าน จี เอ พี ซึ่งเมื่อก่อนนั้นผ่าน จี เอ พี แค่แปดราย แต่ในปัจจุบันนี้ผ่านไปแล้วตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าราย และมีหน่วยงาน ทั้งหมดที่เข้าร่วมบูรณาการเพื่อที่จะ ร่วมกันผลิตเงาะให้ได้คุณภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานด้วยกัน และเราก็คิดว่าจะลดต้นทุน เพราะว่าต้นทุนจะสูงนิดหนึ่ง คือประมาณกิโลหนึ่งเจ็ดบาทหกสิบเก้าตังค์ เราก็คิดที่จะลดทุนให้ต้นทุนให้น้อยลงให้เหลือแค่หกบาทสิบห้าตังค์ ส่วนผลผลิตในขณะนี้มันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลต่อไร่ เราก็จะเพิ่มให้เป็น สองพันเจ็ดร้อย กิโลต่อไร่นะ แล้วก็ คุณภาพเราก็ จะพยายามให้ผลและการตลาดคุณภาพก็จะดี การตลาดตอนนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าพาณิชย์จังหวัด หอการค้า ไอ้ไอ้พวกท็อปต่างๆ พวกไอ้โลตัสต่างๆก็เข้ามา เพราะว่าเรารวมกลุ่มกันการผลิตและรวมกลุ่มกันขาย ซึ่งขณะนี้พี่น้องเกษตรกรในในตำบลนาสารก็ได้รวมกลุ่มกันพัฒนาเงาะนาสารให้มีคุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความต้องการของผู้บริโภค ครับในส่วนของผมก็นำเสนอแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านเกษตรจังหวัด